สวัสดีครับวันนี้หมารวยพามาตามในทางเลขเพื่อนบ้านฟังเล่าวพอลี่เด้อนะครับเป็นเลขลาวสี่ตัวเด้อนะครับในงวดนี้เพิ่นให้มาเด็ดๆนะครับเลขสี่คู่คือเก่านะครับชุดจับก็มีสี่ตัวในงวดก่อนให้แปดสามเลขออกแปดแปดเสียดายพี่น้องตามต่อกันงวดนี้เพิ่นให้ที่เด็ดมาแล้วมั่นใจตรงกับความฝันพร้อมลองไปติดตามกันเลยครับสวัสดีครับพอลี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้ก็ว่าตามในทางเลขลาวสี่ตัวพอลี่เนาะ
ค่ะ
ครับ
เมื่อก่อนก็เสียดายพอลี่ให้แปดสามออกแปดแปด
ครับ
นะครับกับพลาดอยู่จะน้อยเนาะนะครับ
ถือมาสองงวดไว้พลาดอันไอ้อิหยังก็แปดสามมันเป็นแปดแปดคนหนึ่ง
อืม แปดสามแปดแปดนะอืมนะครับแต่ว่าเกิดเอาว่าไปยังดับพลาดอะไร
ครับ
อืมเอาตามไม่ต่อนะครับสำหรับในทาง
งวดนี้ก็เลยว่าเอามองเงิน เอฟ ซี ผู้เพิ่นสิซื้อได้ง่ายขึ้น
อืม
ก็เอามาให้สี่ตัว
ชุดลาบสี่ตัวเนาะ
เอามาให้ ครับชุดเหล้าสี่ตัวสี่ตัวเข้าสองครับ
อืมสี่ตัวเข้าสอง
สี่ตัวเข้าสอง
หมายว่าสี่ตัวเขาตัดจับนี่มันจะมาเข้าสองตัว
ครับครับ
ผู้ใดมักชุดสามตัว
แล้วก็พลาดยากน้ำจักหน่อยอยู่
สี่ตัว แล้วค่อยตามอีกคลิปหนึ่งเนาะ
ครับเพราะว่าไรแห่งครับอยู่
อืมอืม
ถ้าผู้ใดอยากได้ไอ้สามตัวสี่ตัวขึ้นไป มันมีอีกอันชุดหนึ่งครับ
ชุด ชุดหนึ่งเนาะคอยเบิ่งไว้นะ
ที่ ที่หวังเป้าหมายขึ้นหลายกว่าเก่า
อืม
อันนี้เป้าหมายอยู่สี่ตัวเข้าสองครับ
อ่าสี่ตัวเข้าสองเด่นๆนะสถิติพี่น้องถามหาสถิติไม่ได้จดไว้เด้อนะครับพี่แต่ย้อนหลังเลยเบิดเนาะอ่าไปย้อนหลังว่าเล่าเมื่อใดสินะแต่ว่าเล่ามันออกวันที่ห้าสิแต่ย้อนไปวันที่ห้า
ครับ
เล่าออกวันที่หกก็ย้อนไปวันที่หกสิแล้วก็ไล่ตามเล่าเด้นะครับเพราะว่าลงซุมือ
ครับครับ
มันมีซุมือเนาะ
ค่ะ
อืมแต่ว่าเมื่อใดที่มันมีเล่าเนี่ยมันมีซุมือแล้วล่ะเพราะว่าเขาลงซุมือนะไม่ตื่นนะ
ค่ะ
ครับผม
ไล่เบิ่งจึงสิเห็นผลงาน
เออเออ
ต่อเลยค่ะไป
ครับผมอ่ะเนาะพอดีมี
เอาก็กดออกว่ะลืม
อ่ะถ่ายต่อเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะแบบถ่ายต่อเลยเอาไปต่อ
เอาไป ถือลงกดออกเนาะไปยังนะครับ
ลงกดออกเออแล้วเอาไปต่อ
เดี๋ยวเพิ่นบวกเอาก็ได้
ต่อลืม
เอานะครับตามต่อเลยนะครับสำหรับพอดีมี เอฟ ซี โทรเข้ามาเนาะ
ค่ะ
อืมอยากได้เลขขึ้นบ้านไว้ไว้ว่าซั่น
ค่ะ
ต่อลงให้แน่ว่าซั่นนะครับเนาะเอาเดี๋ยวท่านใจท่านทวงที่เด้อนะครับก็ตามต่อนะครับ พอลี่ก็สิให้มาเป็นชุดสี่ตัวเนาะพอลี่เนาะ
ครับผม
ชุดนี้สีที่ย้อนหลังบ่ได้จดไว้แต่ว่าสามารถย้อนเบิ่งใน YouTube ได้เลยเนาะ
ครับครับ
ตรงมือใดมือเลิกเล่าก็ย้อนไปเบิ่งได้นะครับมีให้เห็นเสมอดอกนะครับเอาวันนี้มาเบิ่งถามพอลี่ก่อนว่าวันนี้ให้เด่นมาตัวไหนครับพอลี่
งวดนี้ให้เด่นมากอะ
อืม
ให้เด่นมามีหนึ่งกับสองครับ
หนึ่งกับสองตัวเด่นเนาะ
ครับครับ
ส่วนเลขเบิ้ลมีบ่ล่ะพ่อ
เลขเบิ้ลมีอยู่สองคู่ครับ
ครับผม
เลขเบิ้ลนี่มีอยู่สองสองกับศูนย์ศูนย์ครับ
สองสอง
มีร่องมาอีกวะ
บ่มีครับพอนี้รีบ่เป็นคนให้หลายเออบ่ให้
ว่ามีร่องแล้วเนาะ ยินเข้ามาก่อนหรอวะถามว่ามีแปดแปดด้วยตัดออกมาสั่นดอก
แม่นอันนั้นมันเป็นของไอ้
อันไหนงวดตัดออกวะ
แหวคนนั้นเนี่ยแล้ว
เออ
ตัด
ละว่า
นั่นแหละ
ออกตัวมันถึกดิ
เออแล้วตัดออก
มันเป็นของคนละมือกัน
อืมก็เลยถามเพิ่นมันสิมีตัวตัดออกขึ้นมานั่นอีกบ่นะ
ไปตัดอันมันถึกออก
อ๋อ บ่บ่
บ่มีเห็นบ่บ่มี
บ่มีครับบ่มี
บ่มีตัวอัน
คัดมาแล้ว
บ่มีตัวสั่งใจเนาะ
ครับครับ
ครับพองวดก่อนแล้วว่าเราสั่งใจอยู่เอาแปดแปดทีมมาสั่นก็เลยบ่ได้ซ้ำ <laughs> ก็เลยถามเราเอาให้บ่ให้ผ่านนะ
งวดนี้ เด็ดเด็ดมาเลย มันบ่มีถึงสามก็ยังอันมือที่ผ่านมา
ครับว่าบางหมื่นมีสามเนาะครับ
ครับครับ
แต่เขาอีคัดออกตัวหนึงไปได้สั่นนั่นวะ
แม่น
อืมเนาะ
เฮาบ่อยากให้ลงไปหลาย
ครับผมก็แสดงว่ามีสองสองกับศูนย์ศูนย์เนาะ
ครับครับ
เลขเบิ้ลนะครับส่วนสี่ตัวนี่ให้ตัวใดมาเนี่ยวะ
สี่ตัวสี่ตัวนี่มีศูนย์เจ็ดสี่หนึ่งสี่ตัวนี่สิเข้าสองตัวครับ
อืมสองตัวน่ะหมายถึงว่า
เข้าคู่หนึ่งละ
คู่หนึ่งนะจับให้สองตัว
อืม
ครับ
ก็จะเป็นเขาจับให้สี่คู่
อืม
ก็สิมีเขาคิดว่าเขาตัวใดตัวหนึ่งนะฮัน
ค่ะ
ครับ
ก็ลองมาเบิ่งว่าพอลี่เพิ่นคัดตัวใดตัวเน้นมาให้นะครับก็คือเลขสี่คู่นะครับแต่ว่าจับมาสี่ตัว
ลองมาเบิ่งว่า ลองมาเบิ่งว่าพญาลีสิเด็ดส่ำใด
อ่ะเอาลองพอลี่เด็ดน้ำมูเลยนะจังจังน้ำมูเลยนะ
เด็ดน้ำมูจังๆ
หน่อยๆเด็ดแคนเนี่ย
ครับ
นะ
ให้ เอฟ ซี ด้วยน้ำพอลี่จังๆเลยนะนะครับเนาะ
สี่ตัวเขาสองคำ
เอาไปตัวอย่างดูว่ามีตัวใดตัวเด็ดตัวเพิ่นให้มาอย่างไรน้อง
อ่าก็ ลาวพัฒนา ให้มาสี่ตัวศูนย์เจ็ดสี่หนึ่ง จับคู่ให้ศูนย์สี่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่ หนึ่งศูนย์
ครับ
เด่นหนึ่งกับสองเบิ้ลสองสองศูนย์ศูนย์ได้อค่ะ
ครับผม
จับให้สี่คู่
ให้หมอรวยวิเคราะห์เนาะขออนุญาตวิเคราะห์ซอยนิดนึงเนาะ
วง วง
บ่วงดอก
เออ
พอลี่ฝันว่ารถฝันว่ารถถอยหลังนะครับ
โอ้
เมื่อวานเนี่ย
โห
อ่าถอยหลัง
ก็ระวังสิบเจ็ดด้วยนะครับเกิดคันเจ็ดศูนย์นำมาเด้อนะครับเพราะมันตรงกับพวกฝันพอลี่ฝันแรกเนาะ
หมอรวย ครับครับ
เพราะว่าพอลี่ฝันว่ารถหมอรวยถอยส้นเนียนเพิ่น
ค่ะ
ผู้เฒ่าขับเนาะนะครับก็เลยว่าเป็นเลขทะเบียนรถห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะ
ค่ะ
ก็ให้รถถอยก็จะเป็นเลขรางมันนะ
นี่ละ นี่ละมันต่ำเขามองกันหนึ่งเจ็ดนี่ละ
ก็เลยว่าเออระวังหนึ่งเจ็ดกับเจ็ดศูนย์นั่นแหละแต่ว่ามันตรงกับชุดพอลี่เนี่ยมันมันเป๊ะเลยคือสิบเจ็ดเนาะ
เจ็ดศูนย์ ค่ะ
ครับครับ
อ่าก็ลองกันเด้อนะครับอืมตัวเด่นกับหนึ่งกับสองนะครับเดี๋ยวเบิ้ลสองสองศูนย์ศูนย์
ครับ
ประมาณนี้นะสำหรับเลขชุดสี่ตัวพอลี่นะครับ
ค่ะ
ตัวเด่นนี่สามารถเอาไปวิ่งได้เลยครับบ่แม่นว่าเด่นเด่นให้มึงซื่อบ่แม่นเด้
เออ
บอกเขาเจ้า
สามารถ บ่เลขเด่นนี่มาสามารถที่จะเอาเฮา
ไปวิ่งไปรูดได้
บ่สมมุติว่าเฮามักเบิ้ลจังซี่เอ๊ะเบิ้ลในนี่บ่มีสามารถเอาตัวเด่นนี่ไปเบิ้ลได้ครับนี่
อ๋อ
สองตัวนี่เฮามีในนี่เฮาก็เอาเบิ้ลไปเด่นเลย
อาจจะเบิ้ลหนึ่งหนึ่งก็ได้อย่างที่เห็นว่า
ค่ะ
ครับครับ
ความหมายพอลี่เนาะนะครับเรืออาจไปวิ่งก็ได้
นี่คือความหมาย
วิ่งหนึ่งฮอต หนึ่งศูนย์
วิ่งหนึ่งกับสองครับ
ประมาณนั้นอ่ะนะครับเอาลงนะครับพอลี่
ครับ
นะครับ ก็ถือว่าสุดยอดนะสำหรับชุดลาวซีโต
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
อืม อันที่
ศูนย์เจ็ดมักอยู่บ่ได้ตัดให้เขาเจ้าตัดเอา
อืมเอ้ามีดีตัวเนี่ย
ก็มีเด่น
อ้าวลืมทวงเลย
เห็นบ่
เออเออ
ศูนย์เจ็ดเอาใส่บ่คือคืออยู่นี่
เออศูนย์เจ็ดก็
คือ
บ่บ่
ว่าเป็นยังไงเขาจะชัดได้
บ่ใ
เอ
นี่ก็ได้
ห้เขาเจ้าตัดเอาเนาะบอกเพิ่นตัดเอา
อเพิ่นจำเอาไปเลย
เอานะครับจังศูนย์เจ็ดเนี่ยสามารถซื้อได้เด้อนะครับเดี๋ยวขอจัดโชว์เนาะ
อ่าบ่บ่ตัดให้ว่า
โชว์ในพอลี่นะนะ
บ่ได้ตัดให้ว่า
หรือพี่น้องว่าพอลี่ว่าไม่ได้หนีก็สามารถเอาได้ได้เนี่ยครับจังศูนย์เจ็ดสี่หนึ่งสิ
ครับ
เอาได้เลยเนาะพอลี่เนาะ
ค่ะจับเองอยู่ในหั้น
แม่นครับ
อืม
เพราะว่าการจับเฮานี่จับเอาดึงตัว
เพราะเพราะมันได้เบิดทุกทางไหม อาจจะเป็นศูนย์เจ็ดสี่หนึ่ง
ค่ะ
หนึ่งศูนย์สี่ก็ได้เจ็ดสี่สี่ก็ได้
ค่ะ ค่ะจับ
แล้วจะศูนย์สี่
ค่ะ
เจ็ดหนึ่ง
ค่ะ
สี่มันมันเป็นทางมันเลยดอก
ค่ะบอกเขาเจ้าจับเอา
ถ้าเขาขัดตัวเด่นว่าซื้อนะนะ
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้สี่ตัวเขาอยู่เวียนแบบได้ก็ได้เนาะ
ครับครับ
มันเวียนศูนย์เจ็ดก็ยังเหลืออยู่
ค่ะ
อ่านะครับเจ็ดศูนย์ก็ได้นะครับอะไรแต่พี่น้องเด้อนะครับ
ค่ะ
อืม
บัดนี้สิว่างจังซี่ล่ะให้เพิ่นไปนำเรื่อยๆ
ค่ะ
เออนี่งามงามทีเดียวนี่แหละว่างสวยเลยเนาะ
เออให้เขา ให้เขาเจ้าจับเอาเนาะอันมักอันเขาบ่เขาบ่ตัดให้มันหลายอัน
อ่านี่แหละ อืม
บ่จับให้หลายพยายามสิจับให้มันถูกกันนะ
ครับ
บ่อยากให้ เอฟ ซี ต้องผิดหวังเวลาเขามาเห็นหน้าพ่อใหญ่ลีแล้วนะ
จับสี่คู่ก็พอคันจับเอง
อ่า พอลี่นี่มัน อยากมอบแต่ความสุขให้พี่น้อง เอฟ ซีนะ
เออ
ตัวตลกจ้ะ
อยากให้เอฟ ซี เพิ่นนั่น นั่นสมหวังในการที่ว่า
จับมาสี่
เบิ่งแนวทางที่เป็นประโยชน์จักหน่อย
ผู้ใดอยากเห็นอันฝันเนาะ
ครับ
ก็สามารถเข้าไปย้อนเรื่องหมู่บ้านเขาลงไปแล้วเนาะฝันแรกเนาะ
ครับครับ
ฝันแรกมาเขาเล่ากันนะครับ
เขาเคลื่อนครับ
เอ๊ะที่ว่าหมอรวยกับแม่ตุ้ยคุยกันว่าฝันฝันเนี่ยเกี่ยวกับเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเนี่ยตัวใดลองย้อนไปเบิ่งหมู่บ้านนะครับลงแล้วเนาะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
เข้าไปเบิ่งได้เด้อนะครับสำหรับแนวทาง ชุดความฝันแรกนะครับ มาเขาไทยแล้วก็เขาเล่าวเนาะแต่ว่าพอดีเห็นเลข
ค่ะ
สี่ตัวก็ยังมีมาอีกนะครับตรงกันอีกเนาะก็ถือว่ามักคักเนาะวันนี้เนาะพอดีเนาะ
ครับครับ
ค่ะ
พอดีมักตัวใดวันนี้
แนวโตมัก ซื้ออิหยังก็ได้ว่าแต่ให้มันมีหนึ่งครับ
อ่าตามนั้นเด้อนะครับเอายกพอลี่มาเนี่ยครั้งสุดท้ายนะครับ
ต้อง ต้องมีหนึ่งติดอะ
อ่าตามนี้เด้อนะครับพอลี่ไหมาเลขสี่ตัวศูนย์เจ็ดสี่หนึ่งนะครับเด่นหนึ่งกับสองจับเบิ้ลให้สองสองศูนย์ศูนย์นะครับส่วนสี่ตัวตัดให้มานะครับเป็นศูนย์สี่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่แล้วก็หนึ่งศูนย์พี่น้องมามานะพอลี่อาจจะไปจับเจ็ดศูนย์ก็ได้ สี่หนึ่งก็ได้เนาะนะครับหรือไปจับเจ็ดสี่ยังสี่ก็ได้คือกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ศูนย์หนึ่งก็ได้นะมันจะเป็นมาเนี่ยละมันจะวนในสี่ตัวเลยล่ะ
ค่ะ
เนาะแต่พี่น้องจะโยกเอาเองเนาะ
ค่ะ
ครับ
แต่ที่เขาคัดให้สี่ตัวมาเนี่ยคือตัวเด่นสุดแล้วเนาะ พอลี่เนาะขอบคุณหลายๆเด้อนะครับ
ครับ เลขของยายลี่บ่แม่นเลขสายันสัญญาเด้อครับให้น้อยๆแต่ว่ารักนานๆ
ครับ นานๆเอ้ย เอาช่วงมันพี่น้องขอบคุณพอลี่หลายครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัส